สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาทำผักกาดดองกันค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีผักกาดเขียวค่ะ วันนี้ใช้ผักกาดเขียวนะคะ เกลือแล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะ ในส่วนของน้ำมะพร้าวเราแทนน้ำซาวข้าวที่เราเคยทำตอนสมัยที่คุณแม่เคยทำให้ทานตอนเด็กๆนะคะ วันนี้ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใบผักกาดเราใช้ใบผักกาดส่วนที่อยู่ด้านในนะคะ ส่วนรอบนอกเราจะเอาทิ้งหมด สาเหตุที่ทิ้งคือใบไม่สวยค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่อะไร แต่จริงๆก็ใช้ได้ทั้งต้นค่ะ แต่เราจะเลือกเอาเฉพาะส่วนที่อยู่กลางๆถึงด้านในค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ ไม่ไม่ได้เน้นสวยงามค่ะ แต่ว่าให้เป็นชิ้นเล็กลง นิดหน่อยค่ะ ใครจะหั่นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ได้หมดค่ะ แล้วแต่เราชอบค่ะ ในส่วนของผักกาดเราทิ้งไว้ให้เขา เหี่ยวลงนิดนึงค่ะ เวลาเพราะว่าเวลาคั้น คั้นผักกาดเขาจะได้ไม่กรอบแตกค่ะ ใบไม่ฉีกขาดนะคะ ถ้าเขาเหี่ยวลงแล้วเขาก็จะคงตัวอยู่ได้ค่ะ ไม่แตก เหมือนการใช้ใบตองค่ะ ต้องเอาไปตากแดดก่อน โรยเกลือลงไปค่ะ เราจะเริ่มคั้นแล้วนะคะ ก็คือใช้เกลือโรยลงไปค่ะ เราจะคลุกเคล้าผักกาดกับเกลือให้เข้ากันค่ะ ในการทำผักกาดดองของเราเราจะถ้าเราคั้นแบบนี้เราจะไม่คั้นมือหนักนะคะ เอาแค่เบาๆ เอาแค่น้ำใน ผักกาดเขียวออกมาบ้างเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เกลือเข้าไปแทนที่ได้เร็วขึ้นค่ะ แต่ว่าจะไม่ทำให้จน ผักกาดอ่อนตัวลงมากๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เกลือเข้าไปแทนที่ หลังจากเป็นผักกาดดองเขาก็จะมีความเหนียวค่ะ ไม่กรอบ บีบแค่พอให้ยุบตัวแล้วมีน้ำจากผักกาดออกมาเล็กน้อยค่ะ แลกเปลี่ยนกับเกลือค่ะ ที่จะซึมแทรกเข้าไปค่ะ จะทำให้ผักกาดของเราผักกาดดองของเรากรอบนะคะ ค่อยๆใส่เกลือลงไปนะคะ ในการคั้น ไม่ใส่ทีเดียวนะคะ โรยๆลงไปแล้วก็คั้น คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วก็จะใส่เกลือลงไปเรื่อยๆค่ะ ผักกาดเขียว มันเขาจะมีความเหม็นหืนนะคะ ที่มันขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิค่ะ คล้ายๆวาซาบิ เราจึงต้องบีบเอาน้ำ น้ำกลิ่นแบบนี้กลิ่นแสบจมูกออกก่อนนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องเอาออกจนก้านเขาลีบเล็กนะคะ ไม่ต้องค่ะ เอาเกลือเข้าไปแทนที่แล้วเกิดกระบวนการหมักกลิ่นเขาก็จะหายไปเองค่ะ หลังจากหมักแล้ว เปรี้ยวแล้ว เราจะใส่เกลือและคั้น จนมั่นใจว่าเกลือกับผักกาดดองเข้ากันเต็มที่ค่ะ ไม่เค็มมากจนเกินไปค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเขียวๆเริ่มออกมาแล้วค่ะ น้ำกลิ่นเหม็นหืนขึ้นจมูกเริ่มออกมาแล้วค่ะ เขาเรียกกลิ่นอะไร เรียกไม่ถูกค่ะ รู้แต่ว่ากลิ่นคล้ายๆวาซาบิเอาออกมาก่อนค่ะ เราไม่เน้นบอกเลยนะคะ เราไม่เน้นเอาน้ำออกเยอะนะคะ เพราะว่าหลังนั้นเขาจะเหนียวค่ะ หลังจากที่ดองแล้วเขาจะเหนียว เราจะคงความสดของเขาไว้อยู่ค่ะ ให้เกลือเข้าไปเพียงเล็กน้อย มีความหกเลอะเทอะนะคะ ภาชนะเล็กเนาะ ภาชนะ ใบเล็กไปหน่อยค่ะ ไม่เป็นไร เช็ดทำความสะอาดได้ เราทำแค่พอทานนะคะ เราไม่ทำเยอะ ทำเยอะทานไม่ทันค่ะ แค่นี้ก็จะไม่ทันแล้วค่ะ แต่ถ้าใครมีผักเยอะก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ทำเผื่อบ้านช่อง ชาวบ้านชาวช่องด้วยค่ะ บ้านช่อง บางคนอาจทำขายนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ เราจะไม่นวดมากค่ะ ให้ก้านเขายังสดๆอยู่จะได้กรอบๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตั้งทิ้งไว้สักพักค่ะ แล้วเราก็จะไปเทเอาน้ำออก แล้วก็ล้างน้ำเปล่ารอบนึงค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือไปเทน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำหนึ่งรอบค่ะ เราก็จะเติมเกลือลงไปเพิ่มอีกนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ที่เราใส่เกลือลงไปรอบนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่คือเราใส่เกลือเพิ่มแล้วนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าหลังจากขั้นตอนนี้เราก็จะไปชิมน้ำอีกทีนึงว่าเขามีความจืดความเค็มยังไง เดี๋ยวเราก็ชิม ถ้ายังมีความจืดเราสามารถใส่เกลือลงไปได้ค่ะ ไม่ต้องคลุกเคล้าเพราะว่าเราเติมน้ำลงไปแล้วน้ำ น้ำเค็มก็จะอยู่ในน้ำดองของเราค่ะ เขาจะเข้าไปเอง เข้าไปในเนื้อผักกาดเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมเก็บได้นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะเทน้ำมะพร้าว วันนี้ใช้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ หอมหวานนะคะ เราใช้หนึ่งลูกค่ะ นี่คือน้ำมะพร้าวของแท้นะคะ <laughs> สดๆจากต้นเลยค่ะ เทให้ท่วมค่ะ ถ้าไม่ท่วมก็กดให้ท่วมค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครจะใส่ชูรสก็ใส่ตอนในน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือใส่รสดีก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเพิ่มเกลือ รสดีหรือผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ วันนี้เราใช้รสดีค่ะ เราใส่ลงไปแล้ว สูตรนี้หมักได้แค่คืนเดียวก็เปรี้ยวแล้วค่ะ ลองดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เราใส่รสดีลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าไม่ใส่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยากใส่ เก็บไว้เดี๋ยว ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วพรุ่งนี้เรามาเปิดดูกันค่ะ วันนี้เราทำตอน สิบห้า นาฬิกานะคะ ของวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ประมาณ สิบห้า นาฬิกาเราจะมาเปิดดูค่ะ วันนี้กลับมาโรงเรียนแล้วนะคะ เปลี่ยนสถานที่ค่ะ นี่คือเสบียงที่มาทำมาทานที่โรงเรียนค่ะ สิบห้า นาฬิกาค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เปรี้ยวอร่อย รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ นี่เลยค่ะ หอมมาก สีเปลี่ยนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะคะ หอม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 มาก ถ้านำไปตำกับส้มตำนี้อร่อยมากเลยนะคะ ตำส้มตำใส่ผักกาดดองอร่อยมาก นี่ค่ะ สังเกตดูก้านผักนะคะ กรอบแน่นอนค่ะ แต่วิธีนี้เปรี้ยวเร็วนะคะ ถ้าใครไม่ต้องการเปรี้ยวเร็วก็ไม่ต้องใส่น้ำมะพร้าวค่ะ คลุกเกลือเฉยๆก็เปรี้ยวค่ะ แต่ทิ้งระยะเวลาไว้นิดนึง ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ใครอยากทานเร็วใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ อันนี้จริงๆคือหนึ่งคืนนะคะ หนึ่งคืนคือหมายถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นับชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รับประกันความแซ่บและอร่อยค่ะ เปรี้ยวรสชาติ รสชาตินัวๆได้เลยค่ะ นัวจากตัวนี้ด้วยนะคะ ผงปรุงรสสำเร็จรูป ถ้าไม่ใส่ก็ดีค่ะ ไม่ ไม่ต้องใส่ก็อร่อยค่ะ เพราะว่าน้ำมะพร้าวเขามีรสจากธรรมชาติอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยสำหรับผักกาดดองของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ